ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ เพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำเสมอย้ำทุกคลิปก่อนดูนะครับ เผื่อมีคนใหม่ๆเข้ามาดูเป็นครั้งแรกว่า การดูดวงของเราเป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงนะ อย่าเอาไปตัดสินใคร อย่าเอาไปตัดสินใจ ใช้เป็น guideline แนวทางชีวิตได้พอประมาณ ถ้ามันตรงก็ยึดไว้ใช้เป็นแนวทางได้ แต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าจิตตกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้เป็นพลังงานรวมนะครับผมนะคนดูเป็นหมื่นแสนล้านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะ เพื่อคุณจะได้เลือกไพ่เองตั้งคำถามเองมันจะได้ตรงกับคุณมากขึ้นนะครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกันที่ฝันถึงคุณบ่อยๆ ใครกันนะที่ฝันถึงคุณนึกถึงคุณบ่อยๆนะก็มีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยนะครับ กองที่1สีแดง2เหลือง3ม่วงโอเคนะครับ อยากให้เลือกกองเดียวเพื่อความสนุกและได้ลุ้นได้เลือก แต่ถ้าคุณจะดู2กอง3กองเลยก็ไม่มีใครว่าไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างไรนะครับนะเพียงแต่ว่าจะไม่ได้ลุ้นเท่านั้นเองนะโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า ใครกันที่ฝันถึงคุณบ่อยๆ ไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ใครกันที่ฝันถึงคุณบ่อยๆนะครับ คุณได้ไพ่ ราชินีไม้เท้า7ถ้วย1ไม้เท้า4ดาบ10ถ้วยแม่ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ <laughs> Judgment Justice และ The World โอ้โหเขาชอบคุณมากเลยล่ะคนคนนี้ คนคนนี้มีพลังงานของ Queen Wands Queen of Wands ราชินีไม้เท้า ตามพลังงานหน้าไพ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่พลังหน้าไพ่คือราชินีไม้เท้า เขาจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าคุณพอประมาณนะ อายุไม่เกี่ยวนะ อาจสำคัญคือสถานะที่สูงกว่าเช่น หัวหน้างานเจ้านายเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าจะเป็น ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ที่คู่ค้าหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะมีบางอย่างที่เหนือคุณอยู่นิดๆประมาณว่า ถ้าจะเป็นหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าอีกลำดับขั้นหนึ่งขึ้นไปคือจะไม่ใช่เจ้านายใหญ่ไม่ใช่บอสไม่ใช่ท่านประธานไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูงแต่จะเป็นคนที่สูงกว่าคุณประมาณ 1-2 ระดับ เอาให้เห็นภาพนะมันจะไม่ตามนี้เป๊ะหรอกอย่างเช่นหัวหน้าลำดับขั้นของคุณอะไรเงี้ยรุ่นพี่คุณที่แก่กว่าคุณปีหนึ่งหรือ2ปีอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คือ ลูกค้าคู่ค้าที่เป็นลูกค้าประจำแต่ว่าเขามีฐานะทางการเงินดีกว่าคุณแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคนคนนี้เขาจะ มีความเกี่ยวข้องกับคุณมาสักพักใหญ่ๆแล้วเขาประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็นเพียงแต่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ไม่ทราบได้แต่ว่าเขาเล็งๆคุณอยู่นะเขาประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็เก็บเอาคุณไปฝันเก็บเอาคุณไปคิดเขามีพลังงานในทางบวกคนคนนี้เป็นคนมองโลกในแง่ดีแต่เขาก็แอบเครียดกังวลบ่อยๆเรื่องการหาคู่ครองเรื่องการมีคู่เพราะเขาค่อนข้างขาดความมั่นใจในตัวเองนะค่อนข้างขาดความมั่นใจในตัวเองจนกระทั่งเขามาเจอคุณเขาเชื่อว่าคุณเป็นของขวัญจากพระเจ้าเป็นของขวัญจากสวรรค์เป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำความดีมาทั้งชีวิตจะช่วยให้เขาสมหวังในความรักเขาฝันถึงคุณบ่อยๆฝันถึงการสร้างครอบครัวเก็บเอาคุณไปนึกเอาคุณไปฝันว่าถ้าเอ้ยได้ลงเอยใช้ชีวิตร่วมกับคุณจะดีแค่ไหนนะจะคงมีความสุขมากเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดมโนในอากาศขณะที่ตื่นอยู่หรือว่าจะหลับฝันถึงก็แล้วแต่ประมาณนี้เลยทีเดียวเชียว ถ้าคุณถามว่าเขาคนนี้เป็นใครก็บอกได้ลักษณะดังกล่าวไปแล้วนะครับนะจะเป็นคนที่มีสถานะทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่สูงกว่าคุณพอประมาณนิดนึงประมาณ 1-2 ขั้น 1-2 ระดับนะจะไม่สูงกว่ามากนะไอ้แบบท่านประธานใหญ่เลยอย่างนั้นไม่ใช่แต่ถ้าเป็นหัวหน้างานในลำดับชั้นอย่างเงี้ยโอเคอาจจะใกล้เคียงรุ่นพี่ที่แก่กว่ากัน1ปี2ปีอย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็มีแนวโน้มนะโอเคประมาณนี้ครับคุณกองที่1นะ คนลักษณะดังกล่าวเนี่ยเขาจะเก็บคุณไปฝันถึงบ่อยๆแล้วก็ อยากมีอนาคตที่ดีร่วมกับคุณนะครับประมาณนี้นะครับคุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครกันที่ฝันถึงคุณเป็นประจำฝันถึงคุณบ่อยๆครับคุณได้ไพ่2ถ้วย <laughs> คนกันเองนี่แหละ แฟนคุณละมั้งคนที่คุณคบอยู่1ดาบนี่ไงแหม2เหรียญ4ถ้วย6เหรียญ โอ้ย6ดาบเป็นคนทางไกลก็ได้หรือว่าห่างกันชั่วคราวก็ได้นะ ราชาถ้วย ผู้ที่เพียบพร้อม อัศวินไม้เท้าพลังงานดีเยี่ยม <laughs> ใจร้อนใจร้อนโอเคคุณกองที่2คนที่ฝันถึงคุณเป็นประจำไม่ใช่ใครที่ไหนแฟนคุณนั่นแหละ ถ้ายังไม่ใช่แฟนก็คือคนที่กำลังคบหากัน ถ้ายังไม่ได้คบหากันคือคนที่คุณเล็งเขาและเขาก็เล็งคุณประมาณนี้แบบปิ๊งปิ๊งกันอยู่อาจจะเริ่มต้นอะไรสักประมาณเนี้ย2ถ้วยพลังงานคู่รักชัดเจนนะประมาณนี้นะถ้าไม่ใช่แฟนก็คือคนที่กำลังคบหากำลังดูใจหรือกำลังเริ่มต้นนะกรณีคุณที่มีครอบครัวแล้วมาดูไพ่กองนี้มาดูคลิปนี้ก็ตีความตรงๆได้เลยสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยว่าคือคู่รักคู่ครองของคุณนั่นแหละครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แม้จะอยู่ด้วยกันก็ยังรักกันฝันถึงกันเป็นประจำนะความรักความสัมพันธ์ดีมาก คนนี้เป็นคนที่จริงใจ มีเสน่ห์คนเข้าหาเขาเยอะแต่เขาไม่สนใจใครเขาเป็นคนช่างเลือก อะไรอะไรก็ไม่ทำให้เขาพอใจได้ง่ายๆแต่เขาพอใจคุณเน่ก็จะไม่พอใจได้ไงล่ะคนรักกันเนี่ยพลังงานแฟนพลังงานคู่รัก แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็คืออย่างน้อยๆต้องกำลังคบกันหรือกำลังถูกอกถูกใจกัน เขามีความยินดีที่ได้อยู่กับคุณมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณณปัจจุบันนี้ณเวลาที่คุณดูคลิปนี้อาจจะมีการห่างไกลกันนะชั่วคราวไม่ว่าจะจากไปจากบ้านไปทำงานไปเรียนต่อหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีการห่างไกลกันชั่วคราวก็เป็นไปได้หรือแม้แต่เป็นคนทางไกลอยู่แล้วก็ได้เขาเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างเพียบพร้อมสิ่งที่เขาขาดคือความรักซึ่งก็คือคุณนั่นแหละคุณจะเติมเต็มชีวิตเขาได้นะถ้าคุณตกลงโอเคกับเขานะ อัศวินไม้เท้าเขาคนนี้มีพลังงานล้นเหลือ เขาพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองและชีวิตของคนที่เขารักซึ่งตามพลังงานหน้าไพ่คือคุณนั่นแหละครับคุณกองที่2คนที่ฝันถึงคุณเป็นประจำฝันถึงคุณอยู่บ่อยๆก็คือแฟนของคุณคนรักของคุณหรือคนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ณเวลานี้นั่นเองนะครับคุณกองที่2โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครกันที่ฝันถึงคุณอยู่บ่อยๆนะครับคุณได้ไพ่50ถ้วยโอ้ The Lovers Hangman The Star Strange เขายอมคุณนะเนี่ยคนนี้ Wheel of Fortune โชคชะตาล้วนๆอ่ะ Devil การพบกันของคนมีเสน่ห์ได้8เหรียญโอเคครับ พลังงานกองนี้ชัดเจนเลยว่าคนที่ฝันถึงคุณบ่อยๆตอนนี้คือคนที่คุณไม่รู้จักอ่ะแต่เขารู้จักคุณ <laughs> ยังไงยังไง คุณไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จักคุณเขาเคยเห็นคุณเป็นไปได้ว่าเขาคือ คนที่ ได้พบได้เห็นคุณในงานพบปะสังสรรค์เคยเห็นคุณในงานเลี้ยงหรือคุณไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอยู่ในฝูงชนคุณไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นคุณประมาณนี้นะครับลองนึกภาพตามนะคุณไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นคุณเขาปิ๊งคุณคนคนนี้เป็นได้ทั้งเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของญาติหรือว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่คนที่เกี่ยวข้องมี connection สายสัมพันธ์กันเช่นเพื่อนร่วมสถาบันการศึกษาศิษย์เก่าสมาคมนั้นสมาคมนี้หรือว่าเพื่อนคู่ค้าในวงการเดียวกันเพื่อนร่วมอาชีพได้หมดจะอยู่ในอีเวนต์ใดอีเวนต์หนึ่งเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เขาเห็นคุณแต่คุณไม่เห็นเขาคุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครแต่เขาเห็นคุณแล้วเขาอาจจะปิ๊งคุณตั้งแต่แรกพบแล้วก็หรือมีการสอบถามจากคนรู้จักสอบถามจากเพื่อนของคุณแล้วว่าคุณคือใครและเขาสนใจคุณมาก เขายังไม่ได้เข้ามาหาคุณณเวลานี้โชคชะตานำพาให้เกิดอีเวนต์นี้ขึ้นโชคชะตานำพาให้เขาได้มาพบคุณนะ เขาตกหลุมเสน่ห์คุณตั้งแต่แรกเสน่ห์คุณมันเกินต้านทานได้นี่แต่เขายังทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้นะเพราะว่า ยังไม่รู้จักกัน ยังไม่สามารถสานสัมพันธ์กันได้ ตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดียังไม่ต้องเอาไปฝันเอาไปฟินอะไรเพราะว่าจะยังอยู่ในสถานการณ์นี้ไปอีกนานพอสมควรกว่าที่คุณจะได้รู้จักกับเขา ถ้าโชคชะตาดวงสมพงษ์กันจริงตามนี้ตามที่ดวงบุญสัมพันธ์กันจริงคุณจะมีโอกาสได้รู้จักกับเขาโดยที่มี แม่สื่อแม่ชักพ่อสื่อพ่อชักนำพามาจากคนรู้จักเดี๋ยวมันก็เจอกันเองถ้าดวงสมพงษ์กันเดี๋ยวก็ได้เจอกันเองไม่ต้องไปคิดมาก เพราะว่าตามดวงชะตามีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้เจอกันแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ ตอนนี้เขาจะปลื้มคุณเขาจะฝันถึงคุณบ่อยๆเขาจะเก็บไปคิดนะไปคิดมโนเล่นๆมโนในใจว่าถ้าได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณคงจะดีมากๆเลยอะไรประมาณนี้ เขาจะเป็นคนที่ตามใจคุณทุกอย่างถ้าได้คบหากัน เพราะว่าเขาจะเป็นคู่รักที่ดีเขาจะเป็นคู่รักที่ดีเขาจะยอมคุณดังกล่าวไปแล้วเขาจะยอมคุณนะ คุณมีเสน่ห์เหลือล้นเขาจะลืมทุกคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตและมอบความรักนี้ให้กับคุณเมื่อได้เจอกัน เมื่อได้เจอกันตอนนี้ยังไม่เจอกันโอเคนะประมาณนี้คุณกองที่3เขารู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักเขาเขาเคยเห็นคุณแต่คุณยังไม่เคยเห็นเขารอดูแล้วกันว่าจะเป็นใครมาลุ้นไปด้วยกันโอเคครับครบถ้วน3กองแล้วนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครกันที่ฝันถึงคุณอยู่บ่อยๆนะครับก็ถ้าคำทำนายถูกอกถูกใจก็อย่าดีใจเกินเหตุนะครับดีใจแต่พอประมาณก็พอแต่ถ้าคำทำนายไหนไม่ถูกใจก็อย่าจิตตกอย่าเก็บไปคิดมากนะครับเพราะมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าอยากให้มันตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ให้ทักทายกันมาดูส่วนตัวที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมนะโอเคนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ